โอ้ทานกับแดงแดง
ปิ้งอึ่ง
ใช่ปิ้งอึ่ง
อึ่งอย่างก็
ฮะ
อึ่งไข่
อึ่งไข่
ครับ
เจ้า เจ้าวันนี้เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมนะเจ้ากับช่องน้องอีทน้องกบคนตัว
น้อยๆนะครับ
น้อยๆเจ้า เจ้าวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เสริมงามนะเจ้าบ้านน้องกบเองนะเจ้า วันนี้น้องกบไปอีทมากินอึ่งปิ้งกับแกงคั่วอึ่งเจ้าวันนี้นะ
ตัวใหญ่ๆนั่นนะครับผม
ใช่ นี่
เป็นอึ่งไข่นะครับ
ดู โอ้
อืม
เปิ้นว่า แล้วโอ้โหแล้วเขาก็จะมีแขกได้รับเชิญเยอะมากเลยเจ้าวันนี้บ้านน้องกบนี่นะ กินอึ่งปิ้งส่วนใหญ่ น้องกบก็จะกินกับเกียร์นะเจ้ามันแต่น้อยๆละ
เกลือกับน้ำปลานะครับเนาะ
ใช่ มา อืม
อันนี้แกงคั่วอึ่ง
อุบัน วันนี้ก็มาด้วยกับบรรยากาศฝนตกนิดหน่อยนะเจ้า
อือหือ
ฝนตกแดดออกนะเจ้าวันนี้ อือหือ อืมเกีย เนื้อเกียข้างล่างเนาะ
เอาแกงคั่วอึ่งก่อนนะ
อืม นี่
อืม
เหมาะ
อืม ก่อนจะไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนะครับผม หาข้าวหาปลาไม่กินด้วยกันครับ แกงคั่วอึ่งนี่เหมือน แกงอ่อมอ่ะ แกงเหมือนน้ำแห้งอ่ะแกงอ่อมแห้งอ่ะ
อือหือ อืมอืม
รสชาติแบบนั้นเลยครับผม แต่อึ่งมันกินได้ทุกส่วนครับ
ถ้าถ้ามาแกงคั่วมันกินได้ทุกส่วน
อืม ลาบๆเนาะ
อืม
อืม
เนาะ
ไข่ อันนี้ข้างเดียวนะครับ ต้องขออภัยคนที่บักกินอึ่งด้วยนะครับผม มันเป็นของกินสัตว์เลี้ยงโลกนะครับเนาะ อืม
เหมาะเลย
อืม มันมันครับ เหมือนตับไก่อ่ะ
อืม
คล้ายๆตับไก่แหละ
อืมอืม เหมาะเด้อ
บางคนไปชอบหน้าตามันนะครับเอ็นดูมันเนี่ย มันเป็นสัตว์เลี้ยงโลกครับ กินได้หมดครับผม แต่ก็จะไปกินนักกันนะครับ มันแพงครับ
อึ่งแบบใครนี่ตั๋ว สามห้าบาทกว่านะเจ้า <coughs> อึ่งปู้ในตั๋วสิบห้าบาท จากทำไมตะกร้อนตั๋วสองบาทห้าบาท
อืมนี่แป้งครับผม
อืม
มีคนแนะนำเมื่อกินแกงส้มนะครับผม แกงส้มก็มีคนทำหลายนะครับวันนี้มาแกงคั่วอึ่งกับ ปิ้งอึ่งดีกว่านะครับเนาะ
อืม งานตาจากนี่นะเจ้า
เป็นคั่วแห้งนะครับผม
จ้ะ
ใส่สมุนไพรใส่ใบมะกรูดนะ
เนาะ
เพราะว่ามันแกงอ่อมก่อน
อืมหัว
แกงอ่อมน้ำแห้งอะ
เปิดกินจะอิ่มตั้งแต่น้อยอ่ะ
นะ อึ่งที่แต่กินได้ทุกส่วนนะครับผม
อือหือนี่ค่ะ ดู จิ้มกับน้ำปลาสักหน่อย อืม
ปิ้งอึ่งไข่นี่ยากกว่าต้มกันนะครับผม
อืม
ต้มเหมือนมันยังสุกครับแต่ปิ้งบางแต่ปิ้งเหมือนตรงไหนก็แบบสุกเหมือนกันนะครับผม
เนาะ เนาะ
อืมเพิดนะครับ
อืม
ครับน้ำปลากับเกลือครับมาฮะ
อือหืออืม เหมาะ
เข้ามา
เอา อื้อหือ อื้อหืออื้อหือ อื้อหือนี่มันอย่างค่ะมันลายเป็นไทยแบบ
ส้มรสครับผม
ส้มรสเจ้าเขาก็เลยอือหืออือหือไปกับเสียงเบิ่นเบิ่นเจ้า อืม
ขออภัยด้วยนะครับผมว่าบ้านไหนนะครับเนาะหน้านี่ถึงหนักแค่ครับในวันเนี่ย แค่เนื้อเพลินนะ
ค่ะ
จะน้องกบว่า บ้านน้องกบหลังมือกูตัวไอ้
อื้อหื
ลองตัวหน้าไปละ
อ
ลองตัวหน้าไปละ
เหมาะมาก ออกมาเป็นแมงเม่าเต็มต๊อกเลยเนาะ
ม่วนเนาะอ่ะ ตัวน้อยก็มีไข่นะครับผม
อืม
ไข่แล้ว อืม เนาะ
เข้าปากเลย มะ
โอ้
อืม
เก็บไปก่อนครับ
อ๋อ
ปีไหนได้กินสักเตือสองเตือนี่เหมาะครับผม
โอ้โอ้
จะคอมบ่
เนาะ
น่า
ได้
ของกินหายากครับ อึ่งไข่ เห็ดถอบ นี่ครับ แมงมันครับ กิโลเป็นพันเหมือนกันนะแมงมันนั่นนะครับ
ใช่ จิ้มน้ำปลา อืม มันไหลมาทานหน่องใช่
ตะกี้ปิ้งมาห่อนเลยนะครับผม ฝนตกครับไหลเก็บครัวเก็บผ้ากัน
เก็บพอดี
เก็บพื้นดิน
ก็ หุบพอดินบ้านหลังนะอย่างที่ ฝนมา
ฝนไหลกัน
เก็บป้อมตันเจ้า พอเขาเก็บแล้วเนี่ย
อืม
อืมเหมาะจะ
เหมาะอะ
อ๋อ
ที่ไส้ออกนี่มันจะแบบมักนะครับ ก็คือมักแต่นะครับผม <laughs> ใส่ดับกลิ่นคาวครับ
มันอย่างนี้เลยนะ นี่ โอ้มันค่อยโฟกัสแต่ได้นะ
อืม
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
อ๋อเข้าไงอ๋อที่โอ้นี่คือจะเอาเข้าไอ้นั่นน่ะ
อืม
ผมบอกสักคำเนาะ
เอาบีกึ่งมา ใส่กำตะเอียแล้วโอ้โห อืม มา
เอาไปกบกินอึ่งเนาะ แยกชิ้นส่วนเนี่ย อืมเรียกว่าแก้วขาหมู
อืม
กรอบ อืม หน้าตามันไม่ค่อยน่ากินแต่ได้กินเข้าไปแล้วมัน มันมันเค็มเค็มที่เขากินน้ำปลาเนี่ยเหมาะครับผม บางคนชอบก็ชอบไปเลยเนาะ
อือหือ
อืม
อืม โอ้ มา อืม
ครับ
อืม ถึงอึ่งปิ้งมือก็คือแบบอื้อหือ เหมาะได้เจ้า อื้อหือ
เหมาะเหมาะเลยก็อีปูตัวเดียวนี่ครับเนี่ย
อืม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 เอาหมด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  แป้ง
โอ้แม่อุ้ยหลับ
อืมนะ อืม
คำสุดท้ายนะครับผม
อืมอืมเดี๋ยว ทำกำน้อยๆได้อยู่นี่ เหมาะเจ้าน้องกบกินคนเดียวประมาณสี่ห้าตัวปะ ดูกินคนเดียวห้าตัวเอา ห้าตัว ร้อยสามห้าบาทแล้วดู ครับนี่ร้อยสามห้าบาทไหนจะนี่แหมดูโอ้สองร้อยไปเจ้า มันหลายตัวอยู่อ่ะ
กามนี่ก็เป็นสิบตัวสิบปลายแล้วเนาะ
อืม ตัวผู้อะตัวสิบห้าบาทอะ
มา
ไป
โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีอย่างครับเนาะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันเหมือนเดิมนะครับผมก็ต้องขออภัยคนที่มากินอึ่งด้วยนะครับผม่
เจ้า ใช
วันนี้เขามากินอึ่งให้แล้วนะครับผมเป็นตามฤดูกาลเนาะฝนแรกฝนแรกของปีครับ
แหมน
เป็นอึ่งไข่ตัวใหญ่เลยนะครับ
น้องน่ารักมากเลย <laughs> เหมือนแบบ
อืม
เนี่ย
ออกมาหมอกเก็บขี้หูขี้ตาเนี่ยยับใส่ข้องนะครับ
<laughs>
โอเคครับผม ว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอีกบพ้นตัว
น้อยๆต่อยนะเจ้า
น้อยๆเต้นนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม
แม่นค่ะ
วันนี้เราสองคนก็มีอย่างครับเนาะขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ